ทำกะละแมกินเองทำง่ายมากค่ะ หอมหวานมันอร่อย รสชาติแบบนี้ทำขายได้สบายเลยค่ะ น้านารีจะขูดมะพร้าวเอง ใช้มะพร้าวลูกใหญ่หนึ่งลูก ใครไม่สะดวกใช้กะทิกล่องแทนได้ค่ะ ขูดมะพร้าวเสร็จจะนำไปคั้นกะทิ คั้นด้วยมือนะคะ น้ำกะทิอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนกับคั้นด้วยเครื่องนะ นำไปกรองด้วยกระชอนตาถี่อีกรอบ ให้ได้น้ำกะทิ 900 มิลลิลิตร ไปผสมแป้ง ใส่น้ำตาลอ้อย 200 กรัม ทำให้กะละแมสีสวยแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วย น้ำตาลทรายแดง 100 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันก่อนค่ะ น้ำตาลอ้อยก็จะมีสีเข้มเป็นก้อนเล็กๆ ผสมมาด้วย เดี๋ยวพอโดนความร้อนก็จะละลายไปเอง หลังจากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 300 กรัม ใส่น้ำกะทิลงไปสักครึ่งก่อน เพื่อจะได้คนแป้ง และก็ส่วนผสมทั้งหมดให้ละลาย ถ้าใส่น้ำกะทิลงไปทีเดียวหมดทำให้ละลายแป้งได้ยาก น้ำน้อยๆ แบบนี้ทำให้คนส่วนผสมได้เร็วและก็แรง เม็ดแป้งก็ละลายได้เร็วขึ้น ส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ คนต่อไปให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี เพื่อให้แน่ใจว่าแป้งละลายหมดแล้วนะคะ เวลานำไปกวนจะได้ไม่เป็นก้อน แป้งและน้ำตาลละลายหมดแล้วก็คนง่าย คนเบามือขึ้นแล้ว ต่อไปจะได้นำไปกวน เริ่มด้วยใช้ไฟกลาง กวนไปอย่าหยุดมือค่ะ กะละแมทำง่ายค่ะ แต่จะใช้เวลากวนนาน กวนต่อไปค่ะ ตอนนี้แป้งก็เริ่มจะจับตัวเป็นก้อนแล้ว แป้งจะจับตัวเป็นก้อนมากขึ้น แป้งจับตัวกันเป็นก้อนประมาณนี้ก็ให้เบาไฟลงค่ะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อน แป้งจะเหนียวขึ้น เวลากวนก็ต้องใช้กำลังมากขึ้นค่ะ การใช้น้ำกะทิคั้นสดเนี่ยจะทำให้กะละแมมีความหอมแล้วก็มีความมัน ตอนนี้แป้งเริ่มจะสุกแล้ว กวนให้แป้งโดนความร้อนให้ทั่วนะคะ ต้องใช้แรงมากขึ้น กวนไปจนแป้งเนื้อเนียน ตอนนี้กลิ่นหอมมาก กวนให้แป้งเหนียวประมาณนี้ เวลากินไม่ต้องกลัวติดคอค่ะ และก็เก็บไว้นอกตู้เย็นได้ 7 วันไม่เสียค่ะ พอปิดไฟแล้วก็นำไปเทใส่จานหรือว่าเทใส่ถาด พอพักให้เย็นลงสีกะละแมจะเข้มขึ้นนะคะ น้านารีจะตักใส่กระทงใบเตยบางส่วน กลิ่นนี่หอมมากเลยค่ะ หอมกะทิ หวานมันกำลังดีเลย วิธีเก็บง่ายๆ ก็คือใส่ถุงพลาสติกเล็กๆ ขนาดพอกิน หยิบจับขึ้นมาก็จะกินง่ายไม่ติดมือ ลองนำไปทำดูนะคะ อร่อยทำง่าย หอมหวานมันอร่อยมากๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ